เช้าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทริปสั้นๆแบบปุบปับทัวร์ง่ายๆก็เกิดขึ้นค่ะ
ทางในวันนี้
แค่ลากกระเป๋าใบน้อยหนึ่งใบสำหรับสองคนก็ไปได้แล้ว ระยะทางแค่ สามร้อย กว่ากิโลกะว่า สาม ชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะหลังจากที่ทะเลาะกับ จี พี เอส ที่พาไปอ้อมโลกจนมาเจอ Starbucks สาขานี้ ก็เลยขอแวะแป๊บหนึ่งค่ะ เพื่อจัดการกับ จี พี เอส อีกรอบ ที่แรกที่เราจะปักกันก่อนเข้ารีสอร์ทนะคะ ก็คือร้านอาหารคีรีมันตราค่ะ จาก Starbucks ที่เราแวะเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงก็มาถึงแล้ว ร้านอาหารคีรีมันตราเนี่ย ตอนแรกที่เราค้นหาเป็นร้านอาหารเพื่อที่จะแวะก่อนเข้ารีสอร์ทเนี่ยนะคะ ร้านนี้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ เราก็เลยต้องจัดต้องจัด
ใหญ่โตและสวยงาม
ร้านอาหารเขาแบ่งเป็นสองโซนนะคะ โซนหนึ่งเป็นโซนคาเฟ่ อีกโซนหนึ่งก็เป็นโซนร้านอาหาร ซึ่งตรงร้านอาหารเนี่ยก็เป็นบรรยากาศแบบ outdoor มีสวนที่แบบกว้างมากๆ
ข้างหลังวิวสวยมากเลยแหละ
วิวดีมากอากาศก็ดีมากด้วยเช่นกันนะคะ
กินอิ่มแล้วก็ไปเดินย่อยได้ดู
เด็กๆหรือว่าครอบครัวเนี่ยวิ่งเล่นได้อย่างสนุกสนานเลยค่ะกินอิ่มแล้วก็นอนกลิ้งเกลือกวิ่งเล่นกันได้เลยนะคะกับสนามหญ้าเขียวๆอันนี้นะคะ
กว้างเวอร์สวยสวยสวย วันนี้ก็อากาศดีๆไม่มีแดด เจ๋งอ่ะ
ตึง
สวยอ่ะ
อาบน้ำแล้วนะ
สลัดกุ้งแก้ว อันนี้คือส้มตำอะไรนะ
ตำไทย
ส้มตำไก่ย่างตำไทย
ส้มตำ ตำไทยไก่ย่าง
ไหนไก่ย่าง
ยำถั่วพู
นู่นไงไก่ย่าง
นี่
เราว่ามันไก่ต้มชัดๆสีเหมือนไก่ต้มมาก
น้ำพริกพารานี้เมนูแนะนำน้ำพริกอร่อยมากเวอร์
อีกด้านหนึ่งของร้านอาหารนะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่ค่ะ ชื่อว่า The Village Farm to Cafe ร้านนี้ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่นั่งก็เยอะมากด้วย แต่ว่าคนก็เยอะเช่นกันค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมาแวะทานกาแฟกันนะคะ แล้วก็ไปต่อ เราก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วก็ต้องมาทานกาแฟเพื่อปิดท้ายนิดนึงนะคะ เป็นอันจบสำหรับ มื้อกลางวันนี้ค่ะ แล้วก็เราจะได้ไปต่อกันเลยค่ะ
ทำความสะอาดมันนิดนึง คืออะไร
มันก็อยู่ในเขื่อน
เออนั่นแหละ
นี่มันไม่ใช่เขื่อนไง
ไปค่ะเดินทางกันต่อนะคะ เราจะไปยังรีสอร์ทที่ชื่อว่าหินตก ริเวอร์ แคมป์ ค่ะ รีสอร์ทนี้นะคะอยู่ติดกับแม่น้ำแควน้อยค่ะ แต่ว่าจะอยู่สูงอยู่บนเขานะคะ ก็จะเป็นแบบเหมือนร่องของแม่น้ำพาดผ่านไปนะคะ ลักษณะของรีสอร์ทนี้ก็เขาจะแต่งเป็นแบบแนวแคมปิ้งค่ะ เราใช้สิทธิ์เที่ยวด้วยกันนะคะ ในการจองที่พักในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันธรรมดา ราคาก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นิดๆค่ะ เป็นค่าที่พักนะคะ แล้วก็อาหารสามมื้อ ก็คือมื้อเย็น มื้อเช้า แล้วก็มื้อกลางวันในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ส่งผู้ชายขึ้นรถไป <laughs> เราก็เดินเราเป็นผู้หญิงถึกทึน
บรรยากาศดีเนาะ เดินตามป้ายไปทางนี้
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ห้องที่เราจอง
ถ้าเดินทางนี้เราก็จะผ่านผ่านก็ต้องเดินทางนั้น
ถูกค่ะ เราได้ห้องอะไรนะ สามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สอง
ใช่
ซึ่งเป็นเต็นท์แฝด
ใช
เป็นบ้าน่แฝด สวัสดีผู้ใหญ่บ้าน หยุดไปแค่นี้
เฮ้ยนี่ไงระเบียงเราเชื่อมกันดีงามเก๋ไก๋
เฮ้ยเก๋ เออระเบียงเชื่อมกัน ผู้ใหญ่บ้านเลขที่ สามศูนย์หนึ่ง และ สามศูนย์สอง สวัสดีฮะ
เดี๋ยวเราจะมาดูรอบๆที่พักกันนะคะ ของเราเนี่ยมากันสี่คนจองไว้สองเต็นท์ แต่ว่าเรามีระเบียงถึงกันเผื่อที่จะมาทำกิจกรรม activity กันร่วมกันได้ค่ะ ก็สบายๆ บรรยากาศแบบว่าป่าๆชื้นๆดีค่ะ
เป็น ที่พักแบบ สไตล์ แคมป์นิดๆ โรงแรม
ก็เดี๋ยวพาชมข้างในเต็นท์กันเลยนะคะ ก็เป็นลักษณะที่เอาเต็นท์เนี่ยแหละค่ะมาทำเป็นที่พักเนาะ แต่ว่า ที่นอนคือโรงแรมเลยทีเดียว แล้วห้องเราเนี่ยเป็นห้องที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ คือเหมือนกับว่าโซนเนี้ยทั้งสองหลังเนี้ยไว้สำหรับ มาเป็นครอบครัวใหญ่อะค่ะ อย่างห้องเราก็คือมีเตียงใหญ่หนึ่งเตียง แล้วก็เตียงเล็กอีกหนึ่งเตียง ก็แบบพ่อแม่ลูกนอนสบาย แล้วก็มีส่วนของแบบบาร์กาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีวงทีวี แอร์มีพร้อมเลยนอนสบายมาก
ก็
หนาวมากบอกตรง
ผ้าเช็ดตัวอะไรให้นะคะ ก็
ส่วนถัดไปด้านหลังเต็นท์นะคะ
ไปเป็นโซนห้องน้ำ
ก็คือเป็นห้องน้ำค่ะเขาก็จะแบ่งเป็นโซนถ่ายนะคะ
ก็ดูดีนะห้องน้ำ
แล้วก็โซนอาบน้ำ
ห้องน้ำ
ซึ่งมีน้ำอุ่นด้วย
มีล้างหน้า
แอบไฟดูดตอนแรกนิดนึงค่ะ
ทางซ้ายนี่น่าจะเป็น เออ
<laughs> แต่ก็โอเคแก้ไขได้นะคะ
ก็ทางขวานี่เป็นห้องอาบน้ำ มีน้ำอุ่น ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นมุม กินข้าวของเราก็เป็นบุฟเฟ่ต์เนาะ ใช่ไหมคะ อ๋อมันนั่ง อืมตรงวิว เราจะลงไปสระน้ำกันตรงนี้ แอบมาส่องอาหารมื้อเย็น วันแรก นะคะ เราจะกินกันแบบล้อมวงแคมปิ้งแบบนี้ แต่เป็นบุฟเฟ่ต์อู้มีคนมานั่งกินแล้ว เปิดเพลงดีมากอะคันทรียุคหกสิบ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดีงาม แอบไปส่องก่อนว่ามีอะไรบ้าง ผัดไทย อันนี้มีผัดไทยนะส้มตำ ส้มตำก็มี บาร์บีคิว ไก่ แกงเขียวหวาน นี่อะไรไก่ผัดพริกขิงเหรอ ไก่ผัดขิง แอนผัดขะแหนงน้ำมันหอย เฮ้ย เลิศ เห็ดชุบแป้งทอด เห็ดชุบแป้งทอด นี่อะไรเอ่ย แกงจืดเต้าหู้หมูสับ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ เมื่อคืนก็นอนค่อนข้างสบายนะคะ แต่ว่าด้วยความเป็นเต็นท์อ่ะมันก็จะมีเสียงธรรมชาติ เสียงคนคุย <laughs> เสียงพระสวดนี่อยู่ใกล้วัดนะคะ ก็จะแว่วๆมาเลยเดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบๆรีสอร์ทกันอีกนิดนึง เพราะว่าเมื่อวานเก็บไม่หมด ก็รีสอร์ทนี่เขาค่อนข้างแต่งแบบสำหรับชาวสายถ่ายรูปนี่มี prop เยอะมากเลยนะคะ มีทั้งรถจี๊ป มีส่วนที่เป็นแบบว่านั่งจิบกาแฟอะไรอย่างนี้ เป็นยามเช้าที่อากาศค่อนข้างดีนะคะ มีหมอกจางๆด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูลายอาหารเช้ากันนะคะ ก็เป็นมาตรฐานเลยค่ะ คือมีทั้งข้าวต้มนะคะ แฮมไข่ดาว ออมเล็ต อะไรอย่างเงี้ยมีทุกอย่างเลยค่ะ มี มีข้าวด้วย มีกับข้าวด้วยนะคะ กาแฟกาแฟ นม ครบเหมือนอยู่โรงแรมเลย สบายมากๆ อาหารก็อร่อย แต่ว่าส่วนตัวคือกินไม่ได้ ทำไมรู้ไหม ปวดท้อง ไม่สบายค่ะ มาทริปนี้คือเป็นทริปที่ นอนงอกองงอคิง <laughs> ไม่สามารถกินอะไรได้ ก็เลยจำเป็นที่ต้องจบตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วมีมื้อกลางวันด้วย แต่ว่าไม่ได้ถ่ายมา เนื่องจากคนถ่าย ถ่ายไม่ไหวจริงๆ <laughs> กุมท้องอยู่นะคะ ก็ขอจบทริปนี้เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันอีกทริปต่อไปในสิ้นปีจ้า ไปก่อนละ บ๊ายบาย